สวัสดีครับ วันนี้ Lab หก การวิเคราะห์พื้นที่ผิว Surface Analysis ก่อนอื่นเลยครับ เปิดโปรแกรม ArcMap สิบ แล้วก็เปิดข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับทำการปรับแต่งสีเพื่อความสวยงามนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ เอาเป็นสีนี้แล้วกัน โอเคครับ ต่อไปนะครับ เปิดแถบเครื่องมือ ที่เราใช้ทำการวิเคราะห์พื้นที่ผิว หลังจากนั้นนะครับ เปิดกล่องเครื่องมือ สาม ดี Analysis ออกมานะครับ ไปที่ Customize Toolbar แล้วก็นี่นะครับ เครื่องมือนี้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือคลิกขวาตรงที่เมนูบาร์ตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเครื่องมือมา ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเลื่อนมาให้ดูนะครับ เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สาม ดี Analysis แล้วก็ เก็บ เลื่อนเก็บเข้าไปเพื่อความสวยงาม ต่อไปนะครับ ก็คลิกไปที่เครื่องมือ Create Contour เลือกพื้นที่เส้นชั้นความสูงมาหนึ่งเส้น แล้วก็ไปที่ Arc Toolbox รอสักครู่นะครับ สาม ดี Analysis แล้วก็ Raster Surface นะครับ แล้วก็ ไปที่ Contour นะครับ ช่อง Input Raster แล้วก็เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู สอง ขึ้นมา แล้วก็ ตรงนี้ครับพื้นเซฟไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจัดเก็บ แล้วก็ตั้งว่า Contour นะครับ ไอ ดี ดับเบิลยู Contour แล้วกัน เซฟนะครับ ช่อง Contour Interval ใส่ค่านะครับ แต่ทีนี้ใส่หนึ่งร้อย หลังจากนั้นนะครับ กดโอเค รอสักครู่นะครับ เครื่องกำลังคำนวณผลอยู่นะครับ มาแล้ว ก็ตกแต่งสีนิดหน่อยครับ เพื่อความสวยงาม เอาสีแดงแล้วกัน โอเคครับ ก็จะปรากฏตามที่หน้าจอแสดงอยู่นะครับ ต่อมานะครับ การวิเคราะห์การมองเห็นนะครับ หรือว่า line of sight ใช้เครื่องมือ create line of sight นะครับ เครื่องมือ create line of sight อยู่นี่นะครับ เป็นรูปลูกลูกตาอยู่ตรงนี้ ก็ทำการคลิกจุดแรกคือจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จุดที่สองก็คือจุดปลายทาง เอาจุดตรงนี้แล้วกัน เราก็จะสังเกตเห็นนะครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ หมายถึงจุดที่สามารถมองเห็นได้นะครับ สีน้ำเงินคือสิ่งกีดขวางนะครับ ส่วนที่เป็นจุดสีแดงก็คือพื้นที่ที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ซูมให้ดูกันชัดๆนะครับ การวิเคราะห์ทิศทางการไหลนะครับ หรือ Steepest Path เครื่องมือนี้เลยครับ อันที่สองต่อจาก contour นะครับ ก็เหมือนกันครับ ทิศทางการไหล เลือกจุดที่เราต้องการทราบพื้นที่การไหลนะครับ ก็คลิกไปที่จุดไหนก็ได้หนึ่งจุด เส้นทางการไหลก็จะปรากฏขึ้นดังหน้าจอนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อีกสองจุดแล้วกันนี่ครับ ทิศทางการไหลก็จะปรากฏตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับ การแสดงภาพตัดขวางหรือ interpolate line นะครับ ก็นี่ใช้เครื่องมือนี้นะครับ กด full extend ออกมานะครับ คลิกไปที่จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดตัดจุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อให้จุดตรงกัน แล้วก็เราก็มากดดูกราฟนะครับ ไปที่เครื่องมือ create profile graph นะครับ กราฟก็จะแสดงขึ้นมาสักครู่นะครับ ข้อมูลผิดพลาดผิดพลาดนิดหน่อย interpolate line นะครับ คลิกมาที่จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดตัดสุดท้าย ดับเบิลคลิก แล้วก็ไปที่การแสดงกราฟคือ create profile graph นะครับ กราฟก็จะขึ้นมาตามที่หน้าจอได้แสดงอยู่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ การหาความลาดชันหรือ slope ไปที่ Arc Toolbox นะครับ สาม ดี Analysis เลือก slope ออกมาเครื่องมือ slope ก็จะขึ้นมานะครับ ในช่อง Input Raster นะครับ แล้วก็เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู <coughs> สำหรับช่อง Output Raster เราก็พื้นที่จัดเก็บนะครับ ก็ให้ตั้งเป็นชื่อ slope แล้วกัน Save นะครับ ช่อง Output Measurement นะครับ ก็เลือก Degree ไป รอคอมประมวลผลสักครู่นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้น นี่นะครับ ข้อมูลที่แสดงขึ้นมา เดี๋ยวผม ตัดข้อมูลเก่าออก จะได้มองเห็นชัดๆ เปิดแสดง slope ขึ้นมา ก็จะเห็นข้อมูลดังภาพนะครับ ผลลัพธ์แบบที่หนึ่งนี้นะครับ ก็คือค่า slope เป็นองศานะครับ ส่วน slope นะครับ แสดงได้สองค่าครับ ค่าที่สองเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดเครื่องเครื่องมือ slope ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ทำการ input raster ไอ ดี ดับเบิลยู เข้าไปเหมือนเดิม ก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น slope เปอร์เซ็นต์แล้วกัน เปอร์เซ็นต์ save นะครับ แล้วก็ measurement ตรงนี้นะครับ จาก degree เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ light กดโอเค รอคอมประมวลผลสักครู่นะครับ slope เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นมานะครับ แตกต่างเอ่อข้อมูลการแสดงเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่การแสดงผล ตัวเลขนะครับ จากเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เป็นค่าเป็นผลลัพธ์เป็น ร้อยละองศานะครับ ต่อมาครับการวิเคราะห์ทิศทางการหันหันเหของความลาดชันนะครับ หรือ aspect เข้าไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก aspect ออกมา Input raster เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู เหมือนเดิม Output raster ก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น aspect แล้วกัน กดโอเค เรียบร้อยครับ รอคอมประมวลผล ครับ Aspect ก็แสดงอย่างที่หน้าจอได้ขึ้นอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ การตกกระทบของแสงหรือ Hillshade ก็เลือกเครื่องมือ Hillshade ออกมา ในช่อง Input Raster นะครับ ก็เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู Output Raster ก็พื้นที่จัดเก็บนะครับ ตั้งชื่อ Hillshade แล้วกัน ส่วนค่า Azimuth กับ Altitude Altitude นะครับ <coughs> ตั้งเป็น ค่าเดิมตามมาตรฐาน แล้วก็กดโอเคเลยครับ รอคอมประมวลผลสักครู่นะครับ นี่ก็จะปรากฏดังภาพนะครับ ค่าค่าของแสงที่ตกกระทบนะครับ มีค่าอยู่ระหว่าง แปดสิบหกถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ สีเทาแทนด้วยสีเทาจากนั้นจนถึงจุดสีดำนะครับ ความ เข้มต่างกันตามลำดับของเฉดสีนะครับ ต่อไปนะครับ การวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็นหรือ View Shade ก็เลือกเครื่องมือ View Shade ออกมานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องทำการ จุด digitize ขึ้นมาก่อนหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มาที่ เราก็ทำการสร้างจุด digitize ขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับ ในการ new shape file ขึ้นมาก่อน ครับ หลังจากนั้นก็เลือก point นะครับ ตั้งชื่อ เป็น point แล้วกัน แล้วก็มาที่ edit นะครับ เราก็ import ปกตินะครับ เราต้องเลือกพิกัดนะครับ แต่ทีนี้เรามา import พิกัดของ ไอ ดี ดับเบิลยู เข้ามาเลยนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ add เข้ามา หลังจากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็กดโอเค เราก็จะได้ new shape file มาเป็นไฟล์ point นะครับ แล้วก็มาที่ editor นะครับ ตรงนี้เครื่องมือ editor start editing ก็เลือก point นะครับ กดโอเค การ digitize ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็กดดับเบิลคลิกที่ point ตรงนี้เลือกเป็น point นะครับ เราก็กดโอเค จุดการ digitize ก็จะขึ้นมา อย่างให้ให้เราเห็นอย่างที่ หน้าจอแสดงครับ เราก็ทำการ digitize หนึ่งจุด ตรงนี้แล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ stop edit แล้วก็จะถามว่าคุณต้องการ save edit หรือไม่ ก็กด yes ไป นะครับ แล้วเราก็มาเปิดเครื่องมือ ArcToolbox ที่ View Shade Input Raster เราก็ใส่ ไอ ดี ดับเบิลยู นะครับ เป็นปกติ Point เราก็เลือกที่เรา digitize เมื่อกี้ หลังจากนั้นนะครับ ค่าอื่นก็ปล่อยไว้เหมือนเดิม เราทำการ Save View Shade กด Save เป็นปกตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกดโอเค รอคอมประมวลผลสักครู่นะครับ อันนี้ค่อนค่อนข้างนานฮะข้อมูลเป็นไฟล์ค่อนข้างใหญ่ รอสักครู่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ สำหรับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ในหน้าจอที่แสดงอยู่สีชมพูนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ ส่วนสีเขียวจุดเล็กๆนะครับ เป็นพื้นที่ที่แสดงสามารถมองเห็นได้นะครับ ก็ ต่อไปนะครับ การประมาณปริมาตรการใช้ที่ดินและการถมที่นะครับ การขุดและการขนที่ cut and fill แล้วก็ไปเปิดข้อมูล dem before และ after ออกมาก่อน ข้อมูลนี้อยู่ในป่าสัก คุณนะครับ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ป่าสัก อยู่ในปราจีนบุรี ขอขออภัยครับ แล้วก็ cut and fill พูดเอง ตลกเองนะครับ ก็เปิดข้อมูลขึ้นมาเลย cut and fill โอเคนะครับ กด full extend ข้อมูลก็จะมาตรงนี้ มาไกลจัง zoom to layer เข้าไป อ่า ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox ครับ cut and fill ในช่อง input before นะครับ input before after แล้วก็ใส่ dem before เข้าไป แล้วก็ input after แล้วก็ใส่ after เหมือนกัน จากนั้นตั้งชื่อเป็น cut fill แล้วกันครับ ตัดไฟ cut fill นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ รอการประมวลผลสักครู่นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาดังที่จอแสดงนะครับ พื้นที่ปริมาณการขุดและถมที่นะครับ บริเวณสีแดงเป็นที่สูญเสียไป หรือขุดถูกขุดออกไปนะครับ สีเทาที่เห็นอยู่นะครับ เป็นบริเวณที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่สีน้ำเงินนะครับ เป็นพื้นที่ที่เพิ่มเข้ามา หรือ เกิดการทับถมเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับแลบนี้นะครับก็สิ้นสุด เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ